ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูจอยอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ หน่วยที่ห้าชื่อหน่วยว่าหนูประดิษฐ์ของใช้ต่อจากหน่วยที่แล้วนะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับหนูทำของเล่นใช่ไหมลูกอ่ะมาดูซิว่าหน่วยที่ห้านี้มีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะ เป้าหมายของการเรียนรู้นะคะ มีอยู่สามข้อนะคะ ก็คือบอกวิธีและบอกประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้นะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการประดิษฐ์ของใช้ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ประหยัดนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ประดิษฐ์ของใช้และของและใช้ของใช้ได้อย่างปลอดภัยนะนี่คือเป้าหมายของการเรียนรู้ใน หน่วยนี้นะคะอ่ะหนูประดิษฐ์ของใช้นะคะ มาดูซิว่าของใช้คืออะไรนะคะ ของใช้ก็คือของสำหรับใช้สอยตามความต้องการในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จะมีรูปร่างแตกต่างกันตามประโยชน์ของการใช้งานนะคะ ของที่เราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เองได้มีหลายอย่างมากเลยลูกนะคะ ตัวอย่างเช่นนะดูซิว่าในระดับชั้นป สอง นี้เราสามารถประดิษฐ์อะไรขึ้นมาใช้เองได้บ้างนะคะ อ่ามาดูนะ อย่างแรกกรอบรูปนะคะ อาจจะทำจากเปลือกหอยก็ได้ ไม้ติมก็ได้ กระดาษก็ได้ หลอดก็ได้ หรือจะเป็นถุงนมต่างๆ หรือกล่องนมต่างๆก็ได้นะคะ อ่าต่อไปกล่องใส่ดินสอ ไม่จะเป็นดินสอสีดินสอต่างๆที่เราใช้ทำได้จากวัสดุหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระดาษลัง ไม้ไอสติก ไม้ไอติม หรือว่าเป็น ท็อปปิ้งดิสอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า กระปุกใส่ของกระถางต้นไม้นะคะ กระถางต้นไม้ก็อาจจะทำจากอ่าอันนี้เป็นจากขวดเนาะขวดพลาสติกก็ทำได้นะคะ หมวกอ่าทำจากกล่องนม กระเป๋าก็จากกล่องนมก็ได้จากเศษผ้ามาเย็บต่อๆกันก็ได้นะคะอ่ากล่องเก็บกล่องเก็บเครื่องประดับนะคะอ่าอันนี้ทำจากอะไรลูก ไอ้ที่ใส่ไข่ใช่ไหมไอ้อะไรนะกล่องไข่ต่างๆนะคะ กระดาษก็ได้นะคะ แล้วก็กระปุกออมสินนะคะ อันนี้ทำจากขวดน้ำพลาสติกนะเอามาตัดมาติด นะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ อันนี้คือของใช้ที่เราสามารถทำได้ในระดับชั้นป สอง นะคะ อ่ะมาดูก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์กัน มาดูขั้นตอนการประดิษฐ์นะคะ ว่ามันมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกคือการกำหนดปัญหาหรือความต้องการต่างๆนะคะ สอง รวบรวมข้อมูล สาม ออกแบบแล้วก็ลงมือปฏิบัติ และขั้นตอนที่สี่คือประเมินผลงานนะคะ มาดูซิว่าแต่ละขั้นตอนนะ เป็นอย่างไรบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออก คุณครูยกตัวอย่างครูจะทำ ที่ใส่อุปกรณ์การเขียนนะคะ ลายการ์ตูนนะ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำเลยคือเรากำหนดปัญหาหรือความต้องการก่อน คุณครูก็ดูซิว่าในบ้านคุณครูเนี้ย มีอะไรที่พอจะทำได้บ้าง เหลือบเห็นอ้าวมีแกนกระดาษทิชชู่หรือแกนกระดาษชำระ เยอะมากเลยที่ที่เรารอทิ้งอยู่นะคะเฮ้ยอันนี้เนี่ยเราสามารถนำมาใช้ได้หรือเปล่าเราก็คิดด้วยก่อนว่าเฮ้ยเราต้องการจะใช้อันนี้นะคะ อ่าเราคิดและเราเห็นแล้วว่ามีอะไรที่ต้องที่ทำได้บ้างนี่คือเรากำหนดความต้องการเราแล้วนะคะ ต่อไปเรารวบรวมข้อมูล ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลว่าเราจะใช้ไอแกนกระดาษทิชชู่ประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้างหรือประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์การใส่ใส่อุปกรณ์การเขียนเนี่ยทำอย่างไรแล้วก็หาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือบางบ้านอาจจะมีเป็นหนังสือเกี่ยวกับงานประดิษฐ์แล้วก็เปิดดูข้อมูลก็ได้นะคะอ่า จากนั้นขั้นตอนที่สามขั้นตอนของการออกแบบแล้วก็ลงมือปฏิบัติคุณครูก็ดูจากข้อมูลที่คุณครูหาดูซิว่ามีข้อมูลมีอุปกรณ์อะไรที่ ที่ใช้ทำได้บ้างนะคะมีใช้อุปกรณ์ทำได้ทำใช้ทำนะคะก็มีแกนกระดาษกระดาษลังกระดาษสีกรรไกรกาวสีเมจิกดินสอดินสอสีเป็นต้นนะคะนี่คือรูป ลักษณะที่ครูคิดเอาไว้นะนี่คือคิดว่าอยากจะทำลักษณะแบบนี้นะคะ นะเมื่อเรารู้อุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วเราก็มาขั้นตอนของการประดิษฐ์นะคะขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็ ติดนะ ติดมาก่อนติดแกนกระดาษทิชชู่เนี่ยกับกระดาษลังก่อนแล้วก็ใช้ดินสอหรือดินสอสีเนี่ยร่างรูปแบบตามรูปการ์ตูนที่เราชื่นชอบลงแกนกระดาษชำระหรือแกนกระดาษทิชชู่นะคะ จากนั้นติดกระดาษสีวัดกระดาษสีให้รอบ รอบแกนกระดาษนะคะแล้วก็รอบฐานด้วยนะคะใช้กาวติดจากนั้นก็วาดพวกลูกตาส่วนประกอบต่างๆปากหรือเสื้อลงกระดาษสีนะคะแล้วก็มาแปะ เข้าตัวแกนกระดาษ จากนั้นก็ใช้กาวติดทุกอย่างลงไป ลงใน ฐานนะคะแล้วก็ลองไปทดลองใช้ดู มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลนะคะเราก็ดูซิว่าผลงานที่เราทำนั้นมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างเจอข้อบกพร่องอะไรบ้างนะคะอย่างเช่น อันนี้ เจอข้อบกพร่องหนึ่งอย่างก็คือว่า ช่องที่มันใหญ่ที่สุดตัวอ้วนที่สุดเนี่ยพอเราใส่ดินสอไปแล้วนะลูกดินสอมันเอ็นมากเกินไปทำให้เวลาหยิบของอะมันไม่สะดวกนะคะเราก็ทำไปเสร็จหมดแล้วไม่อยากจะรื้อไม่อยากจะทำใหม่เราก็คิดหาวิธีแก้ไขโดยเอากระดาษนะคะกระดาษลังหรือกระดาษแข็งเนี่ยมากั้น กั้นกึ่งกลางให้มันเป็นช่องที่สามารถเอ่อดินสอได้เอนได้ในมุมองศาปกติที่จะใช้งานได้นะคะแค่นี้มันก็แก้ปัญหาได้แล้วนะคะ อ่านี่คือสี่ขั้นตอนในการ ออกแบบในการที่จะประดิษฐ์ของใช้นะคะง่ายมากเลยมีแค่นี้เองนะคะอ่ะมาดูใบงานของเรา ใบงานวันนี้มีอยู่สองข้อง่ายๆค่ะลูกให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะเขียนคำตอบลงในสมุดวิชาการงานอาชีพนะคะข้อแรก อ่าอย่างแรกเลยน้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ข้อหนึ่งน้องอ่านโจทย์แล้วก็น้องเขียนตอบตอบแล้วก็ตอบคำตอบลงไปหลังจากนั้นน้องขีดเส้นใต้คั่นข้อนะคะ แล้วก็เขียนข้อสองข้อสองก็น้องก็เขียนตอบตอบแล้วก็คำตอบลงไป จากนั้นพอเขียนคำตอบเสร็จทั้งสองข้อแล้วนะคะ ให้น้องอ่ะเขียนชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ลงบรรทัดสุดท้ายของหน้ากระดาษนะคะ จะได้รู้ว่าของใครด้วยนะลูกนะอ่ะเนื้อหาวันนี้ไม่ยากนะคะ เราเรียนถึงเรื่องของอ่า ของใช้ใช่ไหมลูกของใช้คืออะไร ของใช้ที่เราสามารถประดิษฐ์ได้ด้วยตนเองมีอะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการ ประดิษฐ์ของใช้มีอยู่สี่ขั้นตอนแค่นั้นนะคะสำหรับวันนี้เนื้อหาหมดแล้วมีแค่นี้เองนะคะ คิดว่าไปงานที่ครูให้ไปคงไม่ยากนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ